แม่เสือสาวในตาสวย
ฮึบ จ้า
อ่อนรับช่วย
มา
เมื่อเธอยิ้ม
เนี่ย
เสน่ห์แรงน่ารองริมชิมได้ไหม
เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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 
เออ
อย่านะจ๊ะ
ไม่อย่าง
โอ้พี่น้องคือมักมวนแต่ว่าเฮ้ยขนุจักว่าพี่น้องวังสามหมอมักมวนให้มาเปิดวงอยู่พี่สาสา
ไปตะ เออ
อดซ่อนขากยังว่าดีใจ
จากมวนบ่มวนเดี๋ยวนี้
เออ
พวกเขาสายน้ำเกลืออยู่ในโรงพยาบาลลุกเต้นแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> คือว่าดีเด้
จะได้ประกาศเศร้าป่วยทันตัว
เออ เอียงก่อ ไปเปิดสีถาดเบิ่งก็ดูไปปีกายขาดทุนมือเจ้าบ่เขาบ่จ้างเขาเบิ่ง ว่าไปหัวมาละสีถาด มาว่างสามหมอพี่ละพี่น้องยังคอยบ่อืดเงิน
เอามันมาว่าสามหมอมันดีเด้
เออ
พี่น้องให้สีถาดกับว่าพี่
แมน
แต่ว่าจะให้อีก
พี่น้องสามชัยกับมาพี่พี่น้องข้ามมวงกับมาพี่พี่น้องบ้านลิดกับมาพี่
เอออยากบอก เอามาพี่เบิร์ดเตียอยากบอกสีถาดจากหนึ่ง
เออ ไปยัง
ยกหอนทางบอกสิขายไปทางข้าท่อขึ้นอีกในรถคอยจมน้ำอยู่นั่นแหละ
<laughs> เอาแนะนำตัวแต่ละคนเริ่มจากน้องนาวาเอาบอกกับพี่น้องนะลูก
สวัสดีครับ น้องนาวาฟ้าสกลครับ ลูกชายหล่าจากอำเภอวาริชภูมิครับ จังหวัดสกลนครครับ
ผู้ใดเป็นแฟนครับน้องนาวาขอเสียงได้เร็ว พาดปนันติละ
น้องยังเกาะ
น้องนาวา
คอยกระคือกันกับน้อง
น้องหยัง
ล่าว่า
<laughs> พูดเป็นตาออกหอนให้ เอาคนต่อไปครับน้องได้บัตรนี่
น้องฟูจิครับ
น้องกังฟู
<laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันคือภูเขาครับเนาะฟูจิเนาะ
เดี๋ยวมา
คุณย่าคะ
<laughs> ฮะ
ปกติหนูจะเรียกหนูหนูเรียกแต่ฟูจิ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อหนูตั้งชื่อให้ใหม่เหรอโอ้ยไม่เหมาะกับฟูจิหรอกลูกกังฟูนี่แหละ
ใช่ค่ะ
<laughs>
สวัสดีครับ น้องกังฟูนันทภูมิครับ ลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่ทางจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ขอเสียงแฟนครับน้องกังฟูหน่อยเร็ว เฮ้ย ให้ง่ายปะนี่กะสิมักอยู่บอกจังไหน
ให้อย่างจะว่าหาขายหลาน
เว้าหยอกเนี่ยก็ให้ ปะชีดื้อ
ตีอ่ะพูดนี่ได้บัน
เอาน้องพูดต่อไปแม่นไผบัดนี้จ้า
สวัสดีจ้า น้องมิลินจ้า หลานลุงกีน้องเยอายน้องไม่ปีหาจ้า
น้องมีฤทธิ์หลานลูกกีหลานเอ้ยอายพะนะ
กูเสียว่าคนอยู่นี่เกินเครื่องฟังบ่รู้เรื่อง
<laughs> เออน้องยังอายอายอยู
เอ่ อหนูอายุจะขวบก็ลูก
หกขวบจ้า
หกขวบน้องเมลินหกขวบเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้องไหนบัดนี้
น้องนุจ้า
ว้ายเจ้าของแหม
น้องนู่นในย่ามึงผุนได้นี่
<laughs>
โทษจากที่เอิญกูว่าน้องเถอะ
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหักความแพง จากพ่อพ่อแม่แม่อำเภอวังสามหมอไหหลาดอยด้วยค่ะ
ขอเสียงแฟนคลับน้องอาอายในเร็ว
สวัสดีค่ะน้องสาค่ะ
ว้าย น้องจังไดจังไหนเหี่ยวแท้
กลายเป็นน้องนับจากมือแน่
คุณย่าคะ
ค่ะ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 
วันนี้มีเกมมาให้เล่น
มีเกมไหมเล่นเกมอะไรคะ
คุณย่านำหน้าเลยค่ะ
ให้เวลาแค่หนึ่งนาทีนะ เอาเล่นเกมหนึ่งนาทีมันมีอยู่เอาจริง
ว้า
หนึ่งสองสาม
คุณ ไม่ใช่ค่ะ อาจารย์เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานค่ะ
บุ้ย
ไอแม็กยูบอ
มึง ไอแม็กบ่อยู่ไอแม็กไปขี่เอาอยู่นี่บอก
ฮะ กระเดื่องข้าง
กระเดื่องห้างมึงตีจังไดมันห้างโดดิ เมื่อวานกะว่านยังก็แฉแตก
มื่อนี่กระเดื่องแห้ง
ไม่ได้กระเดื่องห้าง
คอยรู้แล้วจะมามีเงินย่อนหยัง
ไม่ยัง
ย่อนเมื่อกองนี่
อีหลี ไม่ได้กระเบิดเป็นหมื่นซื้อของให้
นี่แต่ก็บอกให้จมดอกกันนุนุกระสายทุ่มนะหญิงอย่าง
อือ <laughs> จะเป็นเบาดีเนาะ เงือดไหลทุ่มแกกูไปทุ่มเพื่อนไม่ได้สิมาทุ่มตายยังมือกอง
เอาบัดทุ่มเมื่อกองบ้องห้าสิบเอ็ดตัวจังเดิม
อันถอนยายสา
มือกองมือกองนะมันบ่มักจังสี่ดอกมันมักเทาๆ
เออ เอาจังไหนเอาลูกแหละ เฮ็ดจังไหน
เริ่มจากย่านุนะคะทีละคนเรียงมาถึงยายสา
เอาเริ่ม
จ้าทำยังไง
แม่เสือสาวในตาสวย
กูยิงเราบอก
อ่อนระทวยเมื่อเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่ารองริมชิมได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่ขึ้นแม่เสือสาวมันขึ้นแมงบงคืบเลยไหม
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง อะดังปัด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 
เขาเล่นยังกันสิได้เล่นน้ำเขาตัวเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยผ้าเล่นเนาะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่
เอ่อให้ห้าค่ะ
ไอ้
เพราะว่า
โชคโชคดีที่ผ่าน
เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
ว่า
คุณย่าเหมือนหนอนบ้งมาก
อะต่อมา
ไพ่มาดิ ไพ่มาดิ
นาวาค่ะเรียงมาเลย
นาวา เอาสิเอาสิเพื่อน เพื่อนกันเบิร์ดด้วยนั่น
เฮ้ยบอแมนคิวฟูจิ
เอาเร็วๆ
หนึ่งสองสามแม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวย
พี่เขารอแล้ว เฮ้
เมื่อเธอยิ้ม
เฮ้
เสน่ห์แรงน่ารองริม ชิมได้ไหม แอวลั่นปันลั่นปันลั่นปัด
มา
แอวลั่นปันลั่นปันลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น
เฮ้
เสียงดัง อะดังปัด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  ฮิว
เนี่ย โอ
ต่อไป้บัน
ตา
ปาดคดสะกดเอลดีปะนี่ตีน้อง
โอ้ย
น้องบัว
เอา
บอกคนสักคนแล้วถามว่าน้องหมอลำพู
น้องบอลแล้วพูดมาจากไหน
เอาด้วยมึงจะเสียหนาคือนั่งรถมาด้วย
หนึ่ง แม่เสือสาวในตาสวย
เฮ้
อ่อนระทวย
เฮ้
เมื่อเธอยิ้ม
เนี่ย
เสน่ห์แรงน่ารองริมชิมได้ไหม
เนี่ย
แอวลั่นปันลั่นปันลั่นปัด
เฮ้
แอวลั่นปันลั่นปันลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น
เฮ้
เสียงดังอะดังปัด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 
โอ้
เต็มสิบไม่หัก
ยาย
ลูกศิษย์อาจารย์แม็ก
ไม่หัก
น้องบัวมาแล้วก็ต้องอุดร
น้องบัวมาแล้ว สาวอุดรขอกำลังใจให้สาวอุดรหน่อยเร็ว สู่เขาได้ละเต้นดีๆเด้อขันเต้นบ่ดีลูกไหยางเมื่อเด้
เอา
เดี๋ยว
แม่เสือสาวในตาสวย
เนี่ย
อ่อนระทวย
เฮ้
เมื่อเธอยิ้ม เสน่ห์แรงน่ารองริมชิมได้ไหม
โอ้ยรูปสะโพกรูปก้นดีแต่ว่า
แอวลั่นปันลั่นปันลั่นปัด
เฮ้บ
แอวลั่นปันลั่นปันลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น
เฮ้บ เฮ้บ เฮ้
เสียงดังอะดังปัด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 
เออเฮ็ดดีเฮ็ดดี
ไม่เอาดีคือแม่มึงเถอะ ลูกอีไม้
เออ
เจ้าของได้บัตรเฮ็ดจังไหนบัตรดิ
โอ้ยไม่มีคนร้องให้หนูย่า
ยายาจะร้องเอง นี่ บ่แพ้หมูเด้
ขออนุญาตนะคะบริษัทวู
เออ ลองฟังเด้
แม่เสือสาว
<laughs> สาวมึงหลอกซะไป
ขอเสียงมาพี่แม่เสือสาว ในตาสวย
เฮ้
อ่อนรัดทวย
มันคือคนเมาเลยล่ะยาย
แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนระทวยน่า
ไม่ไม่หยัง
เอาเอาสิซะไป
หนูลองเองก็ได้ค่ะ
เออเออลองเองเต้นเองมึงจะถือไม่ให้จะถือไม่ให้เอา
เออ แม่เสือสาวในตาสวย
ฮึบ
เฮ้
จ้า
อ่อนระทวย
เฮ้
มา
เมื่อเธอยิ้ม
เนี่ย
เสน่ห์แรง น่ารองริมชิมได้ไหม
เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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 
เออ
เดี๋ยวนะจ๊ะ
ไม่หยัง
ก็สิก็สิเด้งในคอยแม่นวะ
เป็นหยัง
ใส่กระโปรงเขินจากอายได้แล้ว
<laughs>
บอกแล้วว่าจะใส่ตัวนี้
เออ
<laughs>
เอาใหม่ก็ได้ค่ะ
เอาละพ่อแล้ว พ่อแล้วลูก
ย่าคะ
คะ
ย่าลืมใคร
อะไรนะ
ลืมยายสา
พี่เออ
ไม่ไงเท่าแล้ว
เอาเร็วๆ
แอวลั่นปันลั่นปันลั่นปันแอวลั่นปันลั่นปันลั่นปันเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง อะดัง
เดี๋ยว
โอ๊ย เลือดไหล
ก็เกิดว่าสินสีเฮียไพ่ได้มือนี่
<laughs> เอานะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องนะครับกิริยาใดที่ลูกหลานเล่นไปนะครับอาอาจสินะครับพี่น้องบ่พ่อใจนะครับบ่โอเคกะขอโทษขออภัยนี่คือความไร้เดียงสาของเด็กน้อยเพียงแค่สิบเอ็ด สิบสองปีเท่านั้นครับฝาก
บอกง่ายๆก็คืออ่างานมันเด็กค่ะมือนี่
<laughs>